สวัสดีครับ อาจารย์วัชรวิทย์เพิ่มสินพานทองนะครับจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับอาจารย์ได้รับเกียรติจากทางบริษัท Bangkok Inter Food นะครับได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรนะครับในการทำเมนูอาหาร วันนี้เมนูที่อาจารย์จะทำก็คือราดหน้าสไตล์ฮ่องกงกับฟองเต้าหู้ทอดกรอบนะครับ เราจะใช้ฟองเต้าหู้เนี่ยแทนเส้นใหญ่ที่เราเคยทานอยู่ปกติ หรือว่าเส้นหมี่ที่เราเห็นมีอยู่ทั่วไปนะครับ เรามาดูในส่วนผสมก่อนนะกันนะครับ ส่วนผสมอันที่แรกนะครับก็คือฟองเต้าหู้ ฟองเต้าหู้เนี่ยเราซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ มันจะมีแบบแห้งกับแบบสด อันนี้ที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นฟองเต้าหู้แบบแห้งนะครับ มีผักคะน้านะครับ วันนี้ที่อาจารย์ใช้เนี่ยก็คือเป็นอาหารทะเลนะครับ เป็นกุ้งกับปลาหมึก แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้หมูไก่หรือว่าเอาตามสะดวกเลยครับที่ชอบนะครับ เครื่องที่เราจะใส่นะครับก็จะมี1นะครับ กระเทียมนะครับ เต้าเจี้ยวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ น้ำตาลนะครับ แล้วก็มีซอสพริกศรีราชานิดนึงนะครับ น้ำมันนี่สำหรับผัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแป้งมันฮ่องกงนะครับ แล้วก็น้ำซุปนะครับ มีเกลือพริกไทยนิดนึง ตรงส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ใช้ในส่วนของการหมักกุ้งกับปลาหมึกให้มันมีรสชาตินิดนึงนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำกุ้งกับปลาหมึก กุ้งเนี่ยเราก็ทำการซื้อมานะครับ ล้างแกะเปลือกนะครับ เด็ดหัวนะครับ แล้วก็ผ่าหลังนะครับ เราเก็บหางไว้นะครับ เพื่อความสวยงามตอนเราแต่งจานนะครับ ปลาหมึกเหมือนกันนะครับ เราก็ซื้อมาเอาตามสะดวกที่ชอบเลยครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับ ก็ทำการล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็บั้งนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ จากนั้นเราก็ รวมกันนะครับเคล้ารวมกันนะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็พริกไทยนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเราเป็นการหมักนะครับ ให้ตัว กุ้งกับปลาหมึกเนี่ยมีรสชาตินิดนึงนะครับ โอเค เราหมักนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็พักไว้นะครับ ในส่วนของฟองเต้าหู้เนี่ยก่อนเราจะนำมาใช้หรือมาเสิร์ฟเนี่ยครับก็คือเราก็ต้องทำการนำไปทอดก่อนนะครับ ขั้นตอนการทอดเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงก็คือในส่วนของน้ำมัน เราต้องมั่นใจว่าน้ำมันเนี่ยร้อนกำลังดีนะครับ แล้วก็ทอดออกมานะครับ เราจะได้เป็นฟองเต้าหู้กรอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักในส่วนของฟองเต้าหู้ไว้ ทีนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำราดหน้ากันแล้วกันนะครับ ก็เปิดเตานะครับ เอากระทะวางนะครับ ตั้ง น้ำมันที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จแล้วกระเทียมสับนะครับ สับหยาบๆที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แบ่งส่วนหนึ่งนิดนึง เราจะมาผัดให้ตัวกุ้งกับปลาหมึกเนี่ยสุกส่วนหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อว่าให้ตัวผิวมันคงตัวก็คือเวลาเราเอาไปใส่ในราดหน้าเนี่ย ตัวเนื้อมันจะได้ไม่แยะๆนะครับ เดี๋ยวระหว่างผัดเราก็ผัดให้มันมี กลิ่นหอมของกระเทียมกับน้ำมันนิดนึงนะครับ เจียวให้พอมีกลิ่นนะครับ พอกลิ่นเริ่มหอมนะครับนำกุ้งกับปลาหมึกที่เมื่อกี้เราหมักไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆผัดนะครับผัดให้ ผิวของมันเริ่มตึงนะครับเริ่มสุกสักส่วนหนึ่งนะครับ เราเห็นว่ากุ้งเริ่มสุกนะครับเริ่มเปลี่ยนสีนะครับปลาหมึกก็จะเริ่มงอตัวมากขึ้นนะครับ เราไม่ต้องผัดให้สุกมากนะครับผัดแค่ให้ตัวผิวของมันเนี่ยเราเห็นว่ามันเริ่มสุกเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับ เริ่มสุกเริ่มได้กลิ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้นะครับไม่ต้องสุกดีนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไปใส่ในส่วนของน้ำราดหน้านะครับ พักในส่วนของกุ้งกับปลาหมึกไว้นะครับ ทีนี้เรามาทำเครื่องของในส่วนของน้ำราดหน้าต่อนะครับกระทะเดิมนะครับ ใส่น้ำมันเพิ่มนิดนึงนะครับ ใส่กระเทียมส่วนที่เหลือนะครับลงไปผัด นะครับเจียวให้หอมเหมือนเดิมนะครับ แต่ระวังกระเทียมไหม้นะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราไม่อยากให้มีกลิ่นไหม้นะครับจากนั้นนะครับเต้าเจี้ยวนะครับเราใส่เต้าเจี้ยวเลย ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยก็คือการเป็นการผัดให้เต้าเจี้ยวมันมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เป็นการลดความเค็มของเต้าเจี้ยวด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงเพราะว่าเราใส่ส่วนที่เป็นน้ำลงไปกับน้ำมันอาจจะกระเด็นได้นะครับ พอเริ่มได้กลิ่นนะครับ นำผักคะน้านะครับที่เราเตรียมไว้ล้างให้สะอาดนะครับหั่น ใส่ลงไปผัดนะครับ ผัดพอคะน้าเริ่มสีเริ่มเข้มขึ้นนะครับ เราก็ทำการใส่น้ำสต๊อกนะครับหรือน้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะครับลงไป นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับให้น้ำเดือด ระหว่างนี้นะครับเราก็จะปรุงรสด้วยนะครับ เครื่องปรุงรสก็จะมี1นะครับซอสปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรมครับ นะครับ ซอสศรีราชาเนี่ยเพิ่มรสชาติในส่วนของความเข้มข้นของน้ำราดหน้านิดนึงนะครับ น้ำตาลนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนำอาหารทะเลเมื่อกี้นะครับกุ้งกับปลาหมึกที่เราพักไว้นะครับใส่ลงไปนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดสักครู่นะครับเรามาเตรียมในส่วนของแป้งมันฮ่องกงนะครับที่ทางอาจารย์ใช้แป้งมันฮ่องกงเนี่ยก็คือมันแตกต่างกับแป้งมันยังไงก็คือแป้งมันฮ่องกงเนี่ยมันจะมีความใสนะครับแล้วก็มีความคงตัวเวลาเราใส่ลงไปในน้ำราดหน้าเนี่ยน้ำราดหน้าเนี่ยมันจะคงตัวมากกว่าใช้แป้งมันปกตินะครับ ใส่ลงไปนะครับ คนให้ตัวแป้งกับน้ำนะครับเข้ากันละลายเข้ากันนะครับ จากนั้นพอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราชิมรสนิดหนึ่งนะครับ ว่ารสชาติที่เราปรุงไว้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ เตรียมส่วนผสมในส่วนของแป้งมันที่เราละลายน้ำเมื่อกี้นะครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับ คนนิดนึงนะครับ ระวังว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใส่เยอะไปนะครับมันอาจจะข้นเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่อร่อยนะครับระวังนิดนึงค่อยๆใส่แล้วก็คนดูนะครับ รอให้น้ำเดือดนิดนึงเพื่อว่าแป้งจะได้สุกนะครับอย่าใส่ในส่วนของแป้งเนี่ยลงไปทีเดียวนะครับ เอาความข้นกำลังดีนะครับอย่าข้นจนเกินไปแล้วก็อย่าให้มันใสจนเกินไปนะครับ คิดว่าได้แล้วนะครับ พอเริ่มเดือดปุ๊บเราก็ปิดไฟนะครับ โอเคนะครับ ยกออกจากเตาเตรียมตัวตักเสิร์ฟนะครับ ก็พอเราผัดเครื่องเรียบน้ำราดหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาเตรียมในส่วนของฟองเต้าหู้ทอดกรอบที่เมื่อกี้เราทอดแล้วก็พักไว้นะครับมาจัดจานนะครับหักฟองเต้าหู้นิดนึงนะครับจัดจานให้เรียบร้อยนะครับ นำน้ำราดหน้าที่เราเตรียมไว้นะครับ ราดลงไปนะครับ นะครับ ฟองเต้าหู้ที่เมื่อกี้เราแบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะครับ โอเค พริกไทยโรยนิดนึงนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับเมนูราดหน้าฮ่องกงกับฟองเต้าหู้ทอดกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เราวันนี้ก็อาจารย์ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Bangkok Inter Food มากนะครับที่ให้เกียรติอาจารย์มาเป็นวิทยากรสาธิตในการทำอาหารในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เรากลับมาพบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะครับขอบคุณครับ